ขย่าวงการเพลงทั่วโลกอีกแล้วครับพี่น้อง ส่างบ่สมน้องฮักของคุณพี่จินตหรา พูนลาภ ฟีเจอริ่งกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับผม ตอนนี้กำลังลุ้นนะครับ กำลังลุ้นติดอันดับโลกครับผม โอ้โห ตอนนี้นะครับ ยอดวิวทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ หน้าช่องอยู่ที่ 670,000 กว่าวิวแล้วนะครับพี่น้องครับ แล้วก็ยังติดแฮชแท็กหนึ่งในมาแรงทั้งสองหมวด บ่ว่าสิเป็นหมวดทั่วไปนะครับ ที่มีวิดีโอทั่วไปทั้งหมด ก็ยังติดอันดับ 1 นะครับ เป็นอันดับที่ 1 ครองแชมป์นะครับ อันดับที่ 1 แล้วก็ชนะทุกกระแสทุกข่าวทุกคลิปในประเทศไทยทะยานขึ้น ตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 1 ผมยังคิดว่าสิอยู่ในอันดับ 1 อีกหลายมื้ออยู่ครับ แล้วก็ในหมวดเพลงนะครับผม ที่เป็นช่องเพลงทั้งหมดที่ปล่อยเพลงมาในช่วงนี้นะครับ เพลงส่างบ่สมน้องฮักตอนนี้ก็คือ ชนะเลิศอันดับที่ 1 นะครับ ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 1 ทั้งสองหมวดแล้วนะครับผม แล้วก็เชื่อว่าในหมวดเพลงก็จะติดอีกหลายมื้อคือกันครับ แล้วตอนนี้ชาวต่างชาตินะครับผม หลายๆ สัญชาติ หลายๆ ช่อง หลายๆ ประเทศเนี่ย ก็ได้นำเพลงเพลงนี้นะครับ ส่างบ่สมน้องฮัก เอาไปรีแอคชั่นหลายช่องแล้วครับผม แฟนคลับแฟนเพลงว่าจังใดล่ะ เพิ่นว่าจังใด เดี๋ยวบ่าวโจ้ดีไซน์จะมาเว้าสู่ฟังนะครับ อ่ะ ก่อนอื่นมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เพิ่นแสดงอยู่ที่วันที่ 21 นะครับ 21 กุมภาพันธ์ เป็นมินิคอนเสิร์ตเนาะครับเนาะ แสดงอยู่ที่บริเวณศาลเจ้าธรรมกตัญญู ตำบลบางปู กม. 34 อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ นี่นะครับ FC แฟนคลับมันอยู่ใกล้ๆ ก็อย่าลืมเดินทางไปให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจอีหล่าแน่ บ่แน่นะ มื้อนี้อาจจะมีโชว์เพลงนี้ก็ได้อยู่บนเวทีนะครับ แล้วก็จะมีพี่จินตหราไปออนทัวร์กับทางสาวน้อยเพชรบ้านแพง จะไปออนทัวร์ด้วย เดี๋ยวนะ มื้อใดเนาะ 23 23 24 25 ประมาณนี้แหละครับ ถ้ามันผมจำบ่ผิดเนาะ ผมหาบ่เห็นแล้วครับพี่น้อง อ่ะ ก็ลองไปติดตามอยู่หน้าเฟซของบอสโจ ยมนินทร์นะครับ เอาเป็นจังไดแน่พี่น้อง มื้อนี้ฟังไปกี่รอบแล้ว ส่างบ่สมน้องฮักนี่ ฟังแล้วฮู้สึกจังใด ประทับใจอะไรในบทเพลงเพลงนี้บ้าง บ่ว่าสิเป็นเนื้อหาเพลง ดนตรี MV แล้วกะศิลปินทั้งสองท่านก็คือสาวเสียงพิณจินตหรา แล้วกะสาวน้อยมหัศจรรย์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ พี่น้องฟังเพลงนี้ไปกี่รอบแล้ว คอมเมนต์กันเข้ามาแน่ แล้วฟังแล้วฮู้สึกจังใด ประทับใจอะไรในเพลงนี้บ้าง อ่ะ คอมเมนต์เข้ามาในช่องบ่าวโจ้ดีไซน์ตอนนี้เลยนะครับผม อ่ะ มาขอเว้าแน่ว่า มี มีประเทศใดแน่เนี่ย ที่เอาเพลงนี้ไปรีแอคชั่นแล้วบ้าง แต่ที่เท่าที่บ่าวโจเห็นนะ บ่าวโจเห็นมาตอนนี้ 3-4 แล้วล่ะ แต่ว่าแคปมาได้ส่ำนี้นะครับ ก็มีช่องนี้นะครับผมที่มีผู้ติดตามแสนกว่าคนนะครับ เอาไปรีแอคชั่นคือกัน เพิ่นกับ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังว่าเพิ่นบอกว่าจังไหนนะครับผม อ่ะ แล้วก็มีอีกนี่นะครับ เป็น นี่ถึงกับตะลึงเลยครับ เห็นบ่ แต่ละคน เอา พี่น้องเบิ่งปกเด้อล่ะ แต่ละคนมีแต่คนตกใจ ตะลึง ตะลึงในน้ำเสียง ตะลึงในวัฒนธรรม ตะลึงใน MV ตะลึงในความมหัศจรรย์ของศิลปินทั้งสองท่านเนี่ย นี่ก็มีช่องนี้อีกครับ อันนี้ก็ดูแบบดูแฮปปี้ดูปลื้มมากนะ เพิ่นก็เบิ่งปลื้มอีหล่าน้อยกับพี่จินตหราของเฮามากเลยพี่น้อง อ่ะ บ่าวโจดีไซน์ก็จะไปพาไปเบิ่งนะครับ ว่าเพิ่นเว้าว่าจังไดแน่ แต่สิเปิดเสียงบ่ได้ แต่ที่นี่มันดีอย่างหนึ่งก็คือ เพลงนี้นะครับ เพลงส่างบ่สมน้องฮักที่เอาไปลงมื้อเช้านี้นะครับ ในช่องของจินตหรา Channel Official ปล่อยออกมาตอน 9 โมง แล้วเพิ่นมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเพิ่นใส่ เขาเอิ้นว่าคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษไปทั้งเทิง แล้วพอตอนที่เพลงแสดง เพลงเล่นเนาะ เพิ่นสิมีภาษาอังกฤษมาตรงนี้ ทุกคำทุกเนื้อหาก็จะขึ้นมานี่ แล้วฝรั่งเพิ่นก็จะอ่านตรงนี้ได้นะครับ ต่างประเทศเพิ่นก็อ่านตรงนี้ได้เนาะ อ่ะ แล้วเฮามาเบิ่งช่องนี้ก่อนครับ นี่ที่เพิ่นเอาไปรีแอคชั่นนะครับ เบิ่งไปนำกันนะครับ นี่นะครับ เพิ่นก็ได้ออกมาเว้าเนาะ แล้วก็เปิดเพลงไปนำ ฟังไปนำ นี่เพิ่นว่า ผมจะอ่านให้ฟังนะครับ เพราะว่ามีคำแปลคือกันครับ คำแปลภาษาไทย เพิ่นบอกเป็นภาษาอังกฤษเนาะ นี่ เพิ่นบอกว่าตอนแรกเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะ มันจะมีคำแปลให้ครับพี่น้อง เพิ่นบอกว่า สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา สวัสดีและยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา ดังนั้นก่อนที่เราจะหยังล่ะ นี่ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มวิดีโอ โปรดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อ๋อ เพิ่นก็บอกว่าให้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามคลิปเพิ่นนะครับ นี่นะครับ เพิ่นบอกว่าดังนั้น จึงเป็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะมารีแอคเพลงของจินตหรา เดี๋ยวเด้อ มันเป็นแปลกมากสิเนาะ จินตหราแล้วเราตอบสนองต่อศิลปินอีกหนึ่งท่านจาก เดี๋ยวนะครับ เพิ่นกำลังเว้า จากประเทศไทย ดังนั้นจึงเป็นครั้งแรกที่เราได้โต้ตอบ เรามาทำเรื่องนี้กันเถอะ จินตหรา พูนลาภ เนื้อเรื่องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เริ่มเลย เพิ่นว่าจั่งซี้ครับ อ่ะ เขาแปลมาจั่งซี้ครับพี่น้อง บ่ฮู้ว่าแปลตรงบ่ตรง แต่เพิ่นอาจจะบ่ได้เว้าแบบนี้ดอกเนาะ แต่ว่าภาษาเพิ่นแปลมาแบบนี้ครับ ก่อนอื่นเพิ่นบอกว่า นี่ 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 เพิ่นบอกว่าสิครับว่า การดูเรื่องนี้น่าตื่นเต้นมาก ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะดูวิดีโอเต็ม ฉันคิดว่าพวกเขาจะโชว์วัฒนธรรม เพิ่นว่าสิครับ ฉันคิดว่าพวกเขาจะโชว์วัฒนธรรมให้พวกเราดู กับแม่นอีหลีครับ ในเนื้อหาเพลงนี่บ่ว่าสิเป็นชุดถ่ายทำ MV ทั้งหมดก็เป็นวัฒนธรรมของอีสานเฮานะครับ ของหมอลำเนาะ นี่ แล้วก็บอกว่าพอขึ้นมาแล้วเธอมีน้ำเสียงที่มหัศจรรย์ เป็นเอกลักษณ์ เพิ่นบอกว่ามีเอกลักษณ์มากๆ เสียงของเธอเท่ ฉันชอบนะ คุณรู้ไหม เราไปเมืองไทยหลายครั้ง ไปเมืองไทยหลายครั้ง แล้วเพิ่นก็ยังบอกอีกว่า ภาษาไทยมีเอกลักษณ์มาก นั่นคือสิ่งที่ฉันชอบมากอย่างแน่นอน และเพลงนี้ยอดเยี่ยมมาก และเพลงนี้ยอดเยี่ยมมาก ปึ๊บ อ๋อ เพิ่นบอกว่าเหมือนจะใช้ดนตรีพื้นบ้านแบบดั้งเดิม เหมือนจะใช้ดนตรีพื้นบ้านแบบดั้งเดิม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ รอเพิ่นเว้าก่อน เพิ่นฟังเพลงอยู่ <laughs> อย่าฟ้าวเร่งบ่าวโจ้เด้อ อาจจะหมายถึงบทเพลงนี้ เดี๋ยวนะ ไปตอนจบเลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นว่าจั่งใดอะ อายุ 54 ปี โอ้ ดูเหมือน เป็นครั้งแรกโต้ตอบจินตหรา อ่ะ เพิ่นชื่นชมทั้งเบิดเลยนะครับ บ่ว่าสิเป็นวัฒนธรรม เป็นเสียงร้อง เป็นภาษาไทย แล้วก็ชื่นชมในน้ำเสียงของอุ๋งอิ๋งกับพี่จินตหรามากๆ แล้วก็ยังชื่นชมพิเศษคือคุณพี่จินตหราว่าอายุขนาดนี้แล้วยังรักษาหุ่นได้ แล้วอุ๋งอิ๋งอีกคนนึงนะครับ อุ๋งอิ๋งกลับเป็นคนที่ เป็นเด็กน้อยแต่ว่าเสียงของน้องนะครับ ก็คือเสียงกว้างกังวานมาก เพิ่นบอกว่าเพิ่นชื่นชอบวิดีโอนี้มากๆ เลย ขอบคุณที่เฮ็ดวิดีโอ เฮ็ดเพลงออกมาให้เพิ่นได้รับชมนะครับผม อ่ะ แม่นผู้ใดอยากไปเบิ่งนะครับ คลิปของเพิ่นแล้วก็ไปเบิ่งคำแปล สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ตามช่องนี้เลยนะครับ นี่เนาะ ค้นหาก็เห็นครับพี่น้อง ค้นว่าจังซี่ว่าส่างบ่สมน้องฮักก็เห็น เอ้า คลิปนี้ก็บ่ได้ว่าสิมาเว้าอีหยังมากมายนะครับผม ผมขอออกมาชื่นชมว่าตอนนี้เพลงส่างบ่สมน้องฮัก ของคุณพี่จินตหรา พูนลาภ ฟีเจอริ่งกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ กำลังเป็นกระแสฮือฮาไปถึงต่างประเทศนะครับ แล้วก็ยังมีลุ้นที่จะติดท็อป ติดท็อปของโลกนะครับ ติดท็อปของโลก ติดท็อปวิดีโอยอดเยี่ยมยอดนิยมของโลก อ่ะ เฮากะมาซอยดันกันต่อไปนะครับ ดันให้เพลงเพลงนี้ติดท็อปโลกนะครับ ตอนนี้เฮาสำเร็จแล้ว คือติด 1 ในมาแรงในประเทศไทยทุกหมวดหมู่สำเร็จเรียบร้อย ต่อไปนะครับ เป้าหมายต่อไปคือดันให้ติดระดับโลกเลยนะครับ ผมเชื่อว่า FC แฟนคลับของเฮานะครับ แล้วก็คนไทยเฮานี่ถ้าแม่นซอยกันนี่ เป็นไปได้แน่นอนครับผม เฮ็ดให้ชาวต่างชาติ เฮ็ดให้ทั่วโลกฮู้เลยว่าเมืองไทยมีดี มีของดี พี่น้องครับ อ่ะ มื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ก็จะขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ